สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เศรษฐกิจ Insight นะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ 5 มิถุนายน 2566 เรามาติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยนะคะ เจอกัน 3 เวลาด้วยกันค่ะ 8 โมงเช้า บ่าย 2 โมง และเที่ยงคืน คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน แอนทวีรัตน์ จิรดิลกค่ะ
อยู่กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ คุณผู้ชมกำลังติดตามรายการผ่านทาง True ID Application ผ่านทาง Facebook Fanpage TNN Live ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยครับที่ YouTube Channel TNN Online คุณผู้ชมคุณชวิรัตน์ครับ จังหวะนี้เหมาะกับการเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นหรือไม่หลายคนสงสัยเรื่องนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าเป็นไปได้ที่จะเห็นผลตอบแทนการลงทุนจากตลาดหุ้นทั่วโลก 5.9% โดยเฉลี่ย รายละเอียดเป็นอย่างไร และควรเลือกลงทุนอย่างไร วันนี้มีคำแนะนำจาก LH Bank Advisory รอฟังกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวติดตามกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลจากทางด้านของ G7 กันหน่อยนะคะเขาบอกว่าวิกฤตหนี้ของสหรัฐรวมถึงความไม่แน่ไม่นอนของเศรษฐกิจโลกจะเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจทั่วไปนะคะ มีข้อมูลค่ะจากแหล่งข่าวรัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเผยค่ะถึงแนวทางการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องการกระชับความสัมพันธ์กับประเทศกำลังพัฒนาในกลุ่มประเทศซีกโลกใต้และสถานการณ์ที่จีนกำลังเริ่มมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกของรัฐมนตรีต่างประเทศจากแต่ละประเทศในกลุ่ม G7 ค่ะในเนื้อหาการประชุมก็ค่อนข้างมีความหลากหลายและก็ครอบคลุมประเด็นสำคัญของโลกที่บรรดาผู้นำด้านการเงินของกลุ่มประเทศร่ำรวยทั้ง 7 นะคะหรือ G7 ได้คาดการณ์พร้อมกับเตือนถึงความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกที่มากขึ้นทั้งประเด็นที่สร้างความกังวลก็คือเพดานหนี้ของสหรัฐและผลกระทบจากการลุกรานของยูเครนนะคะจากรัสเซียโดยแถลงการดังกล่าวก็ไม่ได้พาดพิงถึงปัญหาเพดานหนี้ของสหรัฐแม้จะอยู่ในสภาวะที่จนมุมซึ่งส่งผลกระทบต่อตลาดในช่วงเวลาที่ต้นทุนการกู้ยืมเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากการคุมเข้มทางการเงินโดยธนาคารกลางของสหรัฐและยุโรปทางด้านของเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐนะคะกล่าวเมื่อวันศุกร์ค่ะว่าเธอจะเข้าพบกับนายธนาคารอาวุโสของ Wall Street ในสัปดาห์นี้ที่จะต่อมาเนี่ยจะมีการหารือกันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในเรื่องที่ทางกรุงวอชิงตันเนี่ยจะผิดนัดชำระหนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2332 นะคะนั่นคือช่วงเวลาที่มีการไปคุยกันก่อนหน้านี้สำหรับปัญหาด้านการธนาคารร่างแถลงการระบุว่าผู้กำหนดนโยบายจะจัดการกับข้อมูลการกำกับดูแลและช่องว่างด้านกฎระเบียบในระบบธนาคารและจัดกลุ่มดังกล่าวคือคาดว่าจะเป็นการตอกย้ำค่ะการประณามการลุกลานยูเครนของรัสเซียและก็ให้คำมั่นว่าจะเสริมการตรวจสอบธุรกรรมข้ามพรมแดนระหว่างรัสเซียและประเทศอื่นๆด้วยโดยกลุ่มผู้นำทางการเงิน G7 คาดว่าจะทำการกำหนดเส้นตายสิ้นปีนะคะสำหรับการเปิดตัวโครงการใหม่เพื่อกระจายห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกพร้อมกับแสดงวิสัยทัศน์ถึงภาพโครงสร้างใหม่จากนี้ไป ก็คาดการณ์ว่า G7 จะเสนอความช่วยเหลือแก่ประเทศที่มีรายได้น้อยและปานกลาง เพื่อเป็นโอกาสให้ประเทศเหล่านี้เนี่ยสามารถมีบทบาทที่มากขึ้นในห่วงโซ่อุปทานสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะคะ อย่างเช่นการกลั่นแร่ธาตุและการแปรรูปชิ้นส่วนการผลิตค่ะ
เรื่องหนี้ของสหรัฐอเมริกานะครับหลายคนก็ลุ้นไปตามๆกันท้ายที่สุดแล้วทางประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐก็ลงนามเรียบร้อยและสภาคองเกรสผ่านแล้วปลดล็อกประเด็นเรื่องเพดานหนี้ทำให้ตลาดหุ้นของเอเชียในเช้าวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายนนี้ก็เขียวสดใสทีเดียวนะครับพักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาฟังคำแนะนำด้านการลงทุนจาก LH Bank Advisory กันครับ
ใหม่ True A 5G มือถือสเปคเทพ กล้องหลังคมชัด 3 เลนส์ถ่ายรูปสวย จัดเต็มทุกมุมมอง มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ แบตอึดชาร์จไว เร็วสุดแรงสุด บนเครือข่าย 5G ที่ดียิ่งกว่าจาก True พร้อมชมความบันเทิงระดับโลก ฟรี เชียร์บอลพรีเมียร์ลีกทีมโปรด ดูฟรี หนังดัง ซีรีส์จีน เกาหลีการ์ตูนอนิเมะภาคไทย เต็มอิ่ม คมชัดระดับ Full HD ผ่านแอป True ID มั่นใจรับประกันนาน 15 เดือน ราคาปกติ 6,599 บาท พิเศษเหลือเพียง 999 บาท เล่นเน็ต 5G เต็มสปีด 40 กิกะไบต์ พร้อมเน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด 4 เมกะบิต เมื่อสมัครแพ็กเกจ 5G Together 499 แพ็กเกจรายเดือนที่ดีที่สุดจาก True สั่งซื้อได้ที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โทร 02 700 8000 วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566
อาเซียน Plus
อาเซียน Plus
เราเสนอข่าวอาเซียนที่ปรับตัว ยืดหยุ่นทุกสถานการณ์และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งกับดิฉันแอมมี่ทวันรัตน์เดลเลิศชัยกุล
รู้ทันทุกยุทธศาสตร์ที่ทำให้ประเทศไทยและอาเซียนเป็นมากกว่าคู่ค้าที่ดีของสาธารณรัฐประชาชนจีนกับผมป๊อบณัฐพงษ์นำสิริกุล
ทุกวันอาทิตย์เวลา 9:30 น.ถึง 10 นาฬิกา
ทาง TNN ช่อง 16
และ True Vision ช่อง 777
รวบรวมองค์ความรู้เกษตรสมัยใหม่ ใช้นวัตกรรมต่อยอดความสำเร็จ ตอบโจทย์เกษตรกรยุคดิจิทัล ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ทางเลือกและโอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่ สร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรไทย ติดตามได้ในรายการเกษตรนิวเจนทุกวันเสาร์เวลาดี 14:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ
สนับสนุนโดยโปรสุดคุ้มรับหน่วยลงทุนกองทุน LH Growth A เมื่อเปิดบัญชีและทำรายการครั้งแรกที่แอป Profita LH Bank โทร 1327
กลับมาติดตามกันต่อนะคะ เรามาฟังคำแนะนำจากทางด้านของ LH Bank Advisory กันหน่อยนะคะ มีข้อมูลจากการสำรวจค่ะหลากหลายองค์กรนะคะว่าหุ้นทั่วโลกเนี่ยน่าจะดีไปถึงปีหน้านะคะปี 2567 และปีนี้หุ้นจะให้ผลตอบแทนสักประมาณ 5.9% ด้วยกัน เรื่องนี้เนี่ยน่าเชื่อมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันให้คุณมนชัยไล่ฟังค่ะ
ตลาดหุ้นยังเป็นทางเลือกในการลงทุนที่ดีที่สุดกลุ่มหนึ่งนะครับที่หลายคนมองหาวิธีการในการบริหารความมั่งคั่งของตนเองวันนี้เรามาดูกันหน่อยครับว่าหุ้นทั่วโลกเป็นอย่างไรเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจและจากข้อมูลของ LH Bank Advisory ที่ไปรวบรวมมาประเมินว่าตลาดหุ้นน่าจะดีต่อเนื่องจนถึงปี 2567 ผลตอบแทนเกือบ 6% โดยรวมนะครับของทั้งโลกดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับ ช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่าตลาดหุ้นเจอความผันผวนอยู่เยอะทีเดียวจากปัจจัยเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของเงินเฟ้อรวมถึงดอกเบี้ยขาขึ้นที่เงินมันไม่ได้ไหลทะลักทะล้นเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับจากการอัดฉีดของธนาคารกลางต่างๆโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐแต่มาวันนี้ดูเหมือนจะผ่านบททดสอบหลายๆเรื่องและทำให้นักลงทุนมั่นใจมากยิ่งขึ้นสิ่งที่สะท้อนอนาคตของเศรษฐกิจได้ดีอะไรจะหนีเกินกว่าตลาดหุ้นล่ะครับและถ้าไปดูข้อมูลดูจากตัวขวาสุดนะครับ year to date ก็คือจากต้นปีจนถึงปัจจุบันปรากฏว่าตลาดหุ้นของนิเคอิทำได้ดีทีเดียวนะครับเติบโตไป 20% S&P 500 เกือบ 10% แล้วช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าสัญญาณในตลาดหุ้นสหรัฐดูเข้าท่าทีเดียวและ S&P 500 ทำได้ดีทีเดียวสำหรับเรื่องของผลตอบแทนรวมถึงการปรับตัวของดัชนีนะครับขณะที่ DAX ครับ 8.74% ดัชนีเซี่ยงไฮ้ 3.46% ถ้าดูข้างล่างบ้างครับฟุตซี่ร้อยอังกฤษลบ 0.42% ห่างเสียงลบ 7.69% ดังนั้นไม่ใช่ทุกตลาดทั่วโลกจะสอดคล้องกันหมดนะครับบางตลาดทำได้ดีบางตลาดก็ยังมีผลกระทบอยู่คงจะต้องไปเลือกดูดีๆสำหรับแนวทางในการลงทุนครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ในกราฟิกถัดไปนี้ไปดูกันบ้างดีกว่าว่าตลาดไหนมุมมองใดที่น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมดูจากส่วนแรกกันก่อนนะครับต้องบอกว่านี่คือกรณีที่ดีที่สุดแล้วก็ประเมินกันดูจาก maximum หรือว่าบรรทัดบนสุดนะครับคือผลตอบแทนที่มากที่สุดที่น่าจะเป็นไปได้กลายเป็นว่าทั่วโลกนะครับโดยรวมแล้วอาจจะไปได้ถึง 40% ขณะเดียวกันถ้าดูจากขวาสุดครับหุ้นในกลุ่มเอเชียแปซิฟิกไปได้ถึง 10.5% แต่ถ้าเปรียบเทียบกับบรรทัดล่างนะครับอยู่ที่ 10.4% และตลาดในประเทศไทยของเรา เวลาเราไปดูจากค่าเฉลี่ยมันก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับอาจจะไปได้ถึง 9.9% นี่คือครอบคลุม emerging market หรือว่าตลาดประเทศเกิดใหม่ในเอเชียแปซิฟิกดังนั้นดูเหมือนทิศทางของตลาดหุ้นจะดูเข้าท่าแหละครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ กราฟิกนี้บอกอะไร กราฟิกนี้ถ้าไปดูช่วงปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะปี 2565 เราก็จะเห็นเลยนะครับว่าใครที่ถือหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีก็อาจจะกลุ้มอกกลุ้มใจพอสมควรเพราะว่าราคาปรับตัวลงมาเยอะขณะเดียวกันครับก็จะเห็นการปลดพนักงานของบริษัทเทคโนโลยีทั้งหลายแต่มาวันนี้หลังจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีตกลงมาพอสมควรเริ่มที่จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์และแนวโน้มดูดีขึ้นคุณผู้ชมหลายท่านใครที่ถือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นทั้ง Apple แล้วก็กลุ่ม Big Tech หรือว่าบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ต่างๆตอนนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าผลตอบรับมันดูดีดกลับขึ้นมาดีพอสมควรและแนวโน้มดูท่าจะดีขึ้นเพราะว่าแนวโน้มเรื่องของเทคโนโลยีรวมไปถึงการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจดิจิทัลการเข้ามาของปัญญาประดิษฐ์ก็ดูจะมีบทบาทมากขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะครับจากกรณีหุ้นของ NVIDIA ที่กระโดดขึ้นไปเกือบ2เท่าในระยะเวลาอันสั้นเท่านั้นเองหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอาจจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าตลาดหุ้นแต่ละประเทศดัชนีไหนที่เขาถือว่าเป็นผู้ชนะใครที่ถือว่าทำฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าไปไล่เรียงกันดูก่อนครับคุณผู้ชมจากตัวดัชนีที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าของญี่ปุ่นนี่ดูดีทีเดียวครับตัว year to date 21% ขณะที่ไต้หวันไป 17% เกาหลีใต้ 15% จีนอาจจะสัก 3.6% โดยประมาณขณะที่อินเดีย 2% กว่าๆนี่คือกลุ่มที่ดัชนีเขาปรับตัวเป็นบวกแต่ถ้าไปดูกลุ่มที่เขาติดลบอย่างฟิลิปปินส์ครับติดลบ 1.47% สิงคโปร์ก็ติดลบ 2.5% อินโดนีเซียติดลบเกือบ 4% มาเลเซียติดลบไปเกือบ 6.9% และประเทศไทยเราดัชนีปรับลดลงนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน 8.52% ประเทศไทยเราถือว่าดัชนีปรับตัวลงหนักพอสมควรจากหลากหลายปัจจัยณตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นรวมถึงความชัดเจนของรัฐบาลใหม่และทิศทางทางการเมืองอันนี้สำคัญครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ในกราฟิกนี้ดูจากผลกระทบที่นักลงทุนแล้วก็สถาบันทางเศรษฐกิจต่างๆเขากังวลกันว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหญ่ในใจของนักลงทุนกลายเป็นว่าข้อหนึ่งครับคุณผู้ชมคือหลักใหญ่ที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเรื่องนี้ส่งผลกระทบอะไรส่งผลกระทบแน่นอนนะครับทั้งการใช้ชีวิตทั้งเรื่องของการพัฒนาประเทศโครงสร้างพื้นฐานต่างๆรวมไปถึงสินค้าเกษตรแค่ลองนึกตามๆดูกันนะครับว่า ถ้าภาคการเกษตรภาคอาหารมีปัญหาอย่างกรณีที่ประเทศไทยเราเจอกับเอลนิโยต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้า ถ้าสินค้าเกษตรขาดแคลนปัจจัยที่เป็นต้นทุนสำคัญมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ส่งผลกับราคาอาหารในที่สุดอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะครับ อีกส่วนหนึ่งถ้าลองไปดูกันนะครับส่วนล่างที่เป็นเรื่องของความตึงเครียดของภูมิรัฐศาสตร์โดยเฉพาะประเด็นเรื่องจีนกับไต้หวันส่วนที่กระทบเยอะที่สุดเลยครับคือประเทศเกิดใหม่ในเอเชียแปซิฟิกกระทบเกือบ 70% โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาเซียนเราและประเทศไทยของเราเคลื่อนไหวไปตามเศรษฐกิจจีนและก็มีความสัมพันธ์กันมากขึ้นเรื่อยๆนี่ก็เป็นภาพรวมที่นำมาให้เห็นนะครับว่าตลาดหุ้นช่วงที่ผ่านมารวมถึงปัจจัยใหญ่อะไรที่กระทบกันบ้างเดี๋ยวไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญของ LH Bank Advisory กันครับว่าแล้วเราจะสามารถลงทุนให้ผลตอบแทนไปได้เกือบ 6% ได้จริงหรือเปล่าครับคุณผู้ชมคุณชวีรัตน์ครับ
ค่ะและตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณปนัยจิตจตุรันค่ะจาก LH Bank Advisory ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวันชัยสวัสดีครับคุณวิรัตครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากทราบมุมมองความคิดเห็นนะคะว่าจากทางด้านของ LH Bank เห็นด้วยกับผลสำรวจนี้ไหมที่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยปีนี้จะให้ผลตอบแทนที่ 5.9% ถ้าเห็นด้วยปัจจัยอะไรบ้างคะ
ครับผมจริงๆก็ต้องบอกว่า 5.9% เนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นตัวเลขที่สูงอะไรนะครับแต่ก็ยังดีที่ผู้จัดการกองทุนหรือว่า CEO ทั่วโลกเนี่ยไม่ได้มองตัวเลขติดลบในปีนี้เพราะอะไรเนื่องจากว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโลกหรือ MSCI World ตั้งแต่ปี 1978 ถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 10% ต่อปีนะครับแล้วก็ผลตอบแทน 5 เดือนแรกของปีนี้เองเนี่ยก็บวกไปแล้วประมาณ 9.5% ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยเลยซึ่งตัวเลขเนี่ยก็สูงทะลุตัวเลขคาดการณ์ไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหล่า CEO หรือผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็ประเมินสถานการณ์ไว้เลวร้ายกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองเป้าหมาย 5.9% เป็นตัวเลขสิ้นปีนี้เนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวลดลงในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้แทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยแทนที่จะพูดถึงปัจจัยบวกแทนก็จะกลายเป็นปัจจัยลบครับซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ recession ซึ่งจะกดดันผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับ โดยคาดการณ์ตัวเลข earning ไตรมาส 2 มีแนวโน้มที่จะอ่อนแอลงมากกว่าไตรมาส 1นะครับของสหรัฐโดย consensus เนี่ยก็ประเมินว่า earning growth ของ S&P 500 เนี่ยจะติดลบที่ประมาณสัก 6.3% ก็จะนำโดยพวกกลุ่มพลังงานวัสดุก่อสร้างแล้วก็พวกกลุ่มเทคนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ sensitive ต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอย ส่วนประเด็นของการขยายเพดานหนี้สหรัฐตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือ ในร่างกฎหมายเนี่ยมันมีการจำกัดการใช้จ่ายของภาครัฐอยู่ซึ่งอาจจะทำให้สหรัฐเนี่ยไม่สามารถไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างที่คิดนะครับทางด้านของเฟดเองก็อาจจะไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้เพราะว่ายังต้องคุมเงินเฟ้ออยู่ในขณะที่ภาคธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยก็มีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนะครับหลังจากเหตุแบงก์ล้ม ก็เป็นประเด็นที่ยิ่งซ้ำเติมแล้วก็ตอกย้ำความรุนแรงของ recession ขึ้นไปอีกดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดพูดถึงกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ตอนนี้ก็จะแนะนำให้ลงทุนในพวกตราสารหนี้สหรัฐคุณภาพดีแล้วก็เป็นระดับ investment grade ขึ้นไปนะครับเพื่อรับปัจจัยบวกจากการจบเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นของสหรัฐรวมถึงอาจจะมีทองคำติดพอร์ตไว้ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ
ครับคุณปนัยครับแล้วทีนี้ถ้ามาดูหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีกันบ้างครับตอนนี้ปัจจัยลบก็เยอะทีเดียวมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมครับ
ครับจริงๆก็ ข่าวร้ายเต็มไปหมดเลยแต่หุ้นเทคก็ดันปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็จริงๆเนี่ยหลักๆก็คือตัวของรายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีการออกมาดีกว่าที่คาดนะครับโดยเฉพาะพวกหุ้นกลุ่ม mega cap ต่างๆเนี่ยก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่มากๆอย่างเช่นพวก Microsoft Apple Intel Amazon Nvidia นะครับรวมไปถึงพวกสินค้าอุปโภคบริโภคอย่าง Coca-Cola เนี่ยก็ <coughs> มีงบออกมาที่ดีกว่าคาดจากความสามารถในการที่บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยสามารถกำหนดราคาสินค้าหรือคุมต้นทุนได้ดีกว่าบริษัทขนาดเล็กขนาดกลางนะครับก็กลายเป็นปัจจัยหนุนให้กับตลาดแทนดังนั้นเนี่ยถ้าสำหรับนักลงทุนที่ รับความเสี่ยงได้สูงนะครับแล้วก็ยังแสวงหาผลตอบแทนจากตลาดหุ้นสหรัฐอยู่เนี่ยเราก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงหุ้นตัวเล็กตัวกลางนะครับเราเน้นลงหุ้นขนาดใหญ่แทนซึ่งจะมีความได้เปรียบทางด้านการแข่งขันมากกว่านะครับแล้วก็ตัวโอกาสว่างบไตรมาส 2เนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์ตลาดอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
แต่ทีนี้โฟกัสมาที่อาเซียนกันหน่อยนะคะใน 5 เดือนแรกนี้ผลงานยังติดลบอยู่โดยเฉพาะไทยนี่ติดลบไปถึง 8.5% ค่ะมีคำแนะนำกับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับ การปรับตัวลงของตลาดหุ้นในกลุ่มอาเซียนเนี่ยหลักๆก็มี2ปัจจัยนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ วิกฤตแบงก์ล้มในสหรัฐนะครับก็ทำให้มีแรงเทขายในหุ้นกลุ่มธนาคารมาทั่วโลกเลยรวมถึงในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับเพราะว่านักลงทุนต่างชาติเองก็ยังไม่มั่นใจว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็น domino effect หรือเปล่านะครับ ประเด็นที่2ครับก็เข้ามาใกล้ตัวสักนิดหนึ่งแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ออกมาอ่อนแอกว่าที่ตลาดคาด แล้วก็ทางการจีนเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับโดยนักลงทุนเนี่ยเขาก็มีความคาดหวังว่าหลังจากที่จีนยกเลิก zero COVID แล้วเนี่ยการบริโภคในประเทศควรจะฟื้นนะครับแล้วก็ช่วยให้การท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวของดัชนี PMI ภาคบริการซึ่งเป็นตัวชี้วัดเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะก็จริงๆก็ออกมาถือว่าได้ทำได้ดีนะครับทั้งภูมิภาคเลยแต่ว่าในตัวของจีนเองเนี่ยเขาก็มีประเด็นเรื่องตัวเลขการนำเข้าสินค้านะครับที่เขาหดตัวลงเกือบ 8% แล้วก็มีตัวเลขเงินเฟ้อที่ต่ำมากนะครับประมาณ 0.1% เนี่ยก็สะท้อนว่าการบริโภคในประเทศของจีนเองเนี่ยไม่มานะครับตรงนี้เองนักลงทุนเขาก็เลยมีความผิดหวังแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของรัฐบาลจีนเองก็ยังไม่ได้มีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่นะครับ ก็ทำให้มีโฟลแรงขายออกมาทั้งในตัวของหุ้นจีนเองแล้วก็ในภูมิภาคอาเซียนด้วย ทีนี้ มาถึงที่ไทยบ้างนะครับก็ลบหนักกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็ถ้าเราไปเช็คตัว fund flow เนี่ยปรากฏว่าปีนี้ 5 เดือนที่ผ่านมานะครับตัวของหุ้นไทยเนี่ยมีโฟลไหลออกแล้วประมาณ 100,000 ล้านบาทนะครับก็เรียกว่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆหรืออันดับหนึ่งของอาเซียนเลยที่มีโฟลไหลออกนะครับ เหตุผลก็คือว่าตัวของไทยเองเนี่ยมีปัจจัยเฉพาะตัวนะครับก็คือเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งนั่นเองของพรรคก้าวไกลนะครับที่ตกลงจะตั้งได้ไม่ได้หรือยังไงก็ตามเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของนโยบายของพรรคด้วยครับที่ว่ามีการมุ่งเน้นไปกดดันพวกกลุ่มทุนใหญ่ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนักลงทุนเขาก็มีความกังวลนะครับก็เลยอาจจะมีการขายออกมา wait and see ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยจริงๆแล้วเนี่ย ในไตรมาสหนึ่งของปีนี้เอง GDP ก็โตที่ประมาณ 2.7% นะครับก็ โตกว่าที่ตลาดคาดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางกนง.ก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ก็จริงนะครับแต่ว่าก็มีการปรับมุมมองเศรษฐกิจไทยในปีนี้ดีขึ้นนะครับจากการท่องเที่ยวนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็คาดการณ์ว่า GDP ไทย น่าจะโตที่สัก 3.6% ทั้งปีนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคำแนะนำการลงทุนนะครับก็หุ้นไทยเองจะมีความผันผวนจากเรื่องของฟันโฟต่างชาติค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเลือกลงทุนในหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางที่คุณภาพดีนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของการ ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์น่าจะได้ประโยชน์แล้วก็น่าจะสามารถทยอยเข้าลงทุนได้นะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณปนัยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเป็นความเห็นจากคุณปนัย LH Bank Advisory นะครับค่อนข้างชัดเจนว่าระวังเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของโลกเจอกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยช่วงปลายปีและหุ้นตัวใหญ่ในสหรัฐอเมริกายังดูน่าลงทุนอยู่แต่ขณะเดียวกันนะครับตลาดที่น่าจะเข้าไปจับจองกันก็คือการลงทุนในตราสารหนี้ระดับลงทุนแล้วก็ทองคำยังเก็บไว้ในพอร์ตได้เช่นเดียวกันในประเทศไทยเราครับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วยครับตอนนี้เรามีแคมเปญเงินฝากดอกเบี้ยสูงกับ BU Max ของ LH Bank Advisory มาฝากคุณผู้ชมครับ LH Bank มีข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมเพราะว่ากระแสตอบรับดีเหลือเกินครับสำหรับบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล BU Max ให้ดอกเบี้ยสูงถึง 6% ต่อปีสำหรับยอดไม่เกิน 10,000 บาทพร้อมรับทันทีบัตรเดบิต LH Bank ที่ยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้ารายปีตลอดชีวิตกด ATM ได้ทุกตู้ทุกสาขาทั่วไทยจำนวน 10 ครั้งต่อเดือนเปิดบัญชีเริ่มต้น 2,000 บาทเท่านั้นเองครับสุดท้ายก็ต้องขยายเวลากับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมแบบนี้ไปจนถึง 31 สิงหาคม 2566 ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอป LHBU พร้อมเปิดบัญชีได้ทันทีโดยไม่ต้องไปสาขานะครับนอกจากนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชัน Profita by LH Bank รับฟรีหน่วยลงทุนกองทุน LH Growth A สูงสุด 200 บาทต่อที่ 1 เพียงดาวน์โหลดลงทะเบียนและเปิดบัญชีกองทุนครั้งแรกรับฟรีหน่วยลงทุน 100 บาทต่อที่ 2 เมื่อลงทุนครั้งแรก 50,000 บาทขึ้นไปรับฟรีหน่วยลงทุน 100 บาทเปิดบัญชีพร้อมลงทุนและรับโปรโมชั่นพิเศษได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน 2566 แล้วก็พบกับแคมเปญพิเศษและโปรโมชั่นสุดคุ้มจาก LH Bank ได้ที่แอปพลิเคชัน LHBU และ Profita สามารถดาวน์โหลดได้นะครับทั้ง App Store และก็ Play Store สอบถามรายละเอียดได้ที่ LH Bank ทุกสาขาหรือว่าโทร 1327 ต้องเน้นย้ำนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อนะคะมีข้อมูลว่า EEC เนี่ยสามารถเพิ่มรายได้ครัวเรือนสำหรับประชาชนในท้องที่เพิ่มขึ้นปีละ 5% ด้วยกันค่ะ
มันยิ่งกว่ามหัศจรรย์ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ที่ผมยังมีชีวิตอยู่ได้ในวันนี้
ถ้าวันนั้นไม่ได้รับบริจาคอวัยวะมาชีวิตคงแย่มากๆเลยค่ะถึงไม่รู้ว่าผู้บริจาคเป็นใครแต่ก็อยากขอบคุณมากๆค่ะ
เครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation สานต่อโครงการ Let Them See Love ปีที่ 17 ส่งมอบเงินสมทบทุนบริจาคจำนวน 6 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในกระบวนการปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตา แก่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะและศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย
ในนามของสภากาชาดไทยนะครับผมก็ขอขอบคุณบริษัทเจริญโภคภัณฑ์และก็บริษัทในเครือโดยเฉพาะยิ่งทรูเนี่ยนะครับปีนี้ก็ได้รณรงค์หาเงินมาช่วย6ล้านกว่าบาทเกือบจะ7ล้านบาทนะครับเราก็จะหาอวัยวะมาช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยมีชีวิตได้อย่างเป็นปกติแล้วก็อยู่กับเราได้ไปอีกนานๆ
ในนามตัวแทนผู้บริหารและพนักงานบริษัท True Corporation จำกัดนะคะต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมโครงการ Let Them See Love ส่งต่อการให้ไม่สิ้นสุดขอบคุณมากค่ะ
ผมขอเชิญชวนทุกๆท่านให้มาบริจาคอวัยวะเพื่อให้ผู้ป่วยได้มีชีวิตใหม่อย่างพวกเราครับ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อการให้ ส่งต่อโอกาสให้ผู้ป่วยที่ยังรอคอยความหวังได้ที่ letthemseelove.com บริจาคได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้
เจาะลึกโลกการลงทุนยุคใหม่สินทรัพย์ที่หลากหลายมาพร้อมความเสี่ยงที่สูงขึ้นผู้ลงทุนจะวางกลยุทธ์อย่างไรให้เข้าถึงโอกาสได้มากกว่า
ติดตามข้อมูลข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวที่นักลงทุนต้องรู้เสริมด้วยตัวช่วยจากนักวิเคราะห์ชื่อดัง
มาร่วมติดอาวุธการลงทุนก่อนเปิดตลาดและเติมความมั่งคั่งไปกับเรา
พบกัน 1 ชั่วโมงเต็มตั้งแต่ 9:30 นเป็นต้นไป
กับรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
มาติดตามการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ของ EEC กันหน่อยนะคะมีรายงานค่ะจากสำนักงานยุทธศาสตร์องค์กรสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะบอกว่าการพัฒนาโครงการ EEC ตั้งแต่ปี 62 ถึง 64 ทำให้ภาพรวมรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนรายปีของประชากรในพื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้น 5% ต่อปีค่ะหรือเพิ่มขึ้นปีละ 2,605 ล้านบาทด้วยกันนะคะครัวเรือนในจังหวัดระยองค่ะมีรายได้เฉลี่ยนะคะต่อเดือนเพิ่มขึ้นมากที่สุดคือ 7.7% รองลงมาคือชลบุรีค่ะ 6.2% และฉะเชิงเทรา 0.7% ผลการวิเคราะห์ข้อมูลสำรวจการทำงานประชากรนะคะปี 2563 พบว่าคนทำงานในภาคการผลิตที่จบการศึกษาในระดับปวส และอนุปริญญาได้รับค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่ 20,368 บาทต่อเดือนอุตสาหกรรมที่ได้รับค่าจ้างสูงสุด 3 อันดับแรกนะคะคือปิโตรเลียมได้ค่าจ้าง 36,187 บาท เคมีภัณฑ์และยา 25,636 บาท และการผลิตอโลหะ 23,535 บาทค่ะคนทำงานในพื้นที่ EEC ตั้งแต่ปี 59 ถึงปี 64 เพิ่มขึ้น 8.5% นะคะหรือกว่า 527,000 คน ส่วนใหญ่ทำงานในระยองค่ะที่เพิ่มขึ้นกว่า 24.4% เป็นคนทำงานในภาคการผลิตโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนผลิตโลหะแปรรูปและเครื่องดื่มธุรกิจขายส่งและธุรกิจก่อสร้างส่วนฉะเชิงเทรามีคนงานเพิ่มขึ้น 8.9% ชลบุรีนะคะก็ภาพรวมลดลงค่ะ 0.1% จากภาคการผลิตบริการการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิดส่วนสถานประกอบการในพื้นที่ EEC ปี 59 ถึงปี 64 เติบโตเฉลี่ย 3.2% ต่อปี หรือ 19,746 แห่ง ส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบการภาคการผลิตนะคะขยายตัว 8.4% ภาคบริการ 2.7% ภาคการค้า 1.7% ระยองค่ะเพิ่มมากสุด 5.5% นะคะส่วนใหญ่เป็นภาคการผลิต ส่วนชลบุรีเฉพาะการท่องเที่ยวลดลง 0.9% ด้วยกันค่ะ
และ EEC จะสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับคนไทยเศรษฐกิจไทยมากจากนี้ต่อไปด้วยนะครับเราก็จะต้องติดตามและนำมาเล่าคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผมคุณทวีรัตน์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย True d t a c 5G ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
เรื่องดีๆทั่วไทยพบกับดี้อันทิยา ที่จะพาไปชมอาชีพสุด